สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออโต้ไทยไดรฟ์วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จักกับสุดยอดรถถังแห่งอนาคต DoomLeviathanX สองพันยี่สิบหก รถถังสายโหดรุ่นใหม่ที่พัฒนาเพื่อตอบโจทย์การรบสมัยใหม่โดยเฉพาะ ด้วยดีไซน์ล้ำยุคเทคโนโลยีขั้นสูงและสมรรถนะที่ไม่มีใครเทียบได้ DoomLeviathanX สองพันยี่สิบหก คือสัญลักษณ์ของพลังการป้องกันประเทศที่แท้จริงของกองทัพไทยในยุคถัดไป DoomLeviathanX สองพันยี่สิบหก พัฒนาบนพื้นฐานของแพลตฟอร์ม Leviathan เดิมแต่ถูกยกระดับทุกด้านทั้งระบบอาวุธ การป้องกันและการควบคุมด้วยความร่วมมือระหว่างบริษัทไทยและพันธมิตรต่างประเทศ ทำให้ DoomLeviathanX กลายเป็นหนึ่งในรถถังที่ทันสมัยที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกของ DoomLeviathanX ที่ดูดุดันแข็งแกร่งและแฝงด้วยความล้ำยุคตัวถังใช้วัสดุผสมระหว่างเหล็กกล้าเสริมเกราะและคอมโพสิตชนิดพิเศษ ทำให้มีน้ำหนักเบาลงแต่ทนต่อการเจาะทะลุได้มากขึ้น ป้อมปืนหลักถูกติดตั้งในตำแหน่งที่ลดจุดอ่อนต่อการโจมตี พร้อมระบบ Active Protection System รอบทิศทางที่สามารถตรวจจับและทำลายขีปนาวุธต่อต้านรถถังได้ก่อนจะเข้าถึงตัวรถ ด้านอาวุธ DoomLeviathanX มาพร้อมกับปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิเมตร รุ่นใหม่ล่าสุดที่มีระยะยิงไกลกว่าเดิม และสามารถใช้กระสุนหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นกระสุนเจาะเกราะพลังสูง กระสุนระเบิดแรงดัน หรือแม้แต่กระสุนอัจฉริยะที่สามารถปรับเปลี่ยนทิศทางกลางอากาศได้ นอกจากนี้ยังติดตั้งปืนกลร่วมแกนขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร และระบบปล่อยโดรนลาดตระเวนขนาดเล็กเพื่อสนับสนุนการรบเชิงยุทธวิธี ระบบควบคุมและนำทาง DoomLeviathanX เป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบใช้ระบบ เอ ไอ ในการประมวลผลข้อมูลสนามรบทำให้สามารถวิเคราะห์สถานการณ์และเสนอแผนปฏิบัติการให้กับคนขับได้แบบเรียลไทม์ โดยคนขับไม่จำเป็นต้องมองเห็นศัตรูด้วยตาเปล่า เพราะทุกข้อมูลถูกถ่ายทอดผ่านจอแสดงผอพึ่งลอลิง สามร้อยหกสิบ องศารอบตัวรถ ภายในห้องควบคุม DoomLeviathanX มีการออกแบบที่ทันสมัยมากขึ้นเบาะนั่งหุ้มวัสดุกันแรงสั่นสะเทือน หน้าจอควบคุมเป็นแบบสัมผัสสามารถใช้งานง่าย แม้อยู่ในสถานการณ์ตึงเครียด ระบบปรับอากาศและกรองอากาศเคมีถูกติดตั้งเพื่อรองรับสงครามที่อาจมีการใช้อาวุธชีวภาพหรือเคมี ด้านความคล่องตัว DoomLeviathanX ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบไฮบริดกำลังสูงถึง หนึ่งพันหกร้อย แรงม้าทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้ถึง เจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถวิ่งลุยน้ำลึกโดยไม่ต้องติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติม ระบบช่วงล่างแบบ Active สามารถปรับระดับความสูงของรถให้เหมาะกับสภาพภูมิประเทศ เช่นพื้นดินไม่เรียบป่าเขาหรือพื้นที่ทะเลทราย อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญคือระบบเครือข่ายกลางการรบที่ DoomLeviathanX เชื่อมต่อกับยานพาหนะและหน่วยอื่นๆผ่านระบบดาวเทียมและคลื่นวิทยุพิเศษ ทำให้สามารถแชร์ข้อมูลระหว่างรถถัง โดรนและหน่วยรบภาคพื้นได้อย่างต่อเนื่อง เพิ่มความแม่นยำและประสิทธิภาพในการปฏิบัติภารกิจ ระบบพลังงานของ DoomLeviathanX ก็ถือว่าล้ำหน้าด้วยการเสริมแบตเตอรี่ลิเธียมความจุสูงที่สามารถทำให้รถวิ่งในโหมดเงียบได้ถึง สิบห้า กิโลเมตร โดยไม่ใช้น้ำมันเหมาะสำหรับการซุ่มโจมตีในพื้นที่ที่ไม่ต้องการสร้างเสียงหรือความร้อน การทดสอบภาคสนามของ DoomLeviathanX ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก พบว่ามีความสามารถสูงในการตอบสนองต่อสถานการณ์หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการรบในเมืองพื้นที่ภูเขาหรือการซุ่มโจมตีแบบเร็วและแรง ตัวรถยังสามารถรองรับการอัปเกรดเพิ่มเติมในอนาคต เช่นระบบเลเซอร์ป้องกันอากาศยาน หรือระบบ เอ ไอ ควบคุมอัตโนมัติแบบไร้คนขับ กองทัพไทยมีแผนที่จะจัดหา DoomLeviathanX จำนวน แปดสิบ คันในระยะเวลา ห้า ปี เพื่อนำไปประจำการตามหน่วยรบหลักทั่วประเทศ โดยเฉพาะในพื้นที่ยุทธศาสตร์ที่ต้องการความพร้อมสูงสุด ทั้งในภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้ นอกจากความสามารถในการรบ DoomLeviathanX ยังแสดงถึงศักยภาพของประเทศไทยในการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์ของตนเอง เพราะการผลิตครั้งนี้มีส่วนร่วมของบริษัทไทยมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ทั้งในด้านซอฟต์แวร์วิศวกรรมประกอบโครงสร้าง ตัวถังและระบบควบคุมภายใน ซึ่งช่วยกระตุ้นอุตสาหกรรมป้องกันประเทศภายในประเทศและสร้างงานให้กับคนไทยจำนวนมาก สุดท้ายนี้ DoomLeviathanX สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถถังธรรมดาแต่คือสัญลักษณ์ขององค์การเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุคใหม่ขององค์การป้องกันประเทศ รถถังที่ไม่ได้มีดีแค่รูปลักษณ์ แต่รวมถึงสมรรถนะเทคโนโลยีและความสามารถที่ทำให้ศัตรูต้องคิดให้หนักก่อนจะเข้ามารุกราน ถ้าคุณชื่นชอบเทคโนโลยีรถถังล้ำยุคแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามออโต้ไทยไดรฟ์เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารใหม่ๆจากวงการยานยนต์และยุทโธปกรณ์ทหารทั่วโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ